ค่ะทุกคนพบกับช่อง ไอ จี ภัทรกันนะคะ วันนี้นะคะเราจีก็อยู่ที่โรงเรียนกัลยาณวิทย์เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีงานวันบัณฑิตน้อยค่ะ น้องอนุบาลสามนะคะก็จะได้ขึ้นป หนึ่งแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
น้อยจีจะพาทุกๆคนมาชมเบื้องหลังความสวยของน้อยจีในวันบัณฑิตน้อยกันค่ะ และก็มีครูติ่งและครูแป๊บซี่คอยช่วยเด็กๆแต่งหน้าแต่งตัวด้วยค่ะ และนี่คือพี่ทอฝันที่กำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ และพี่ซีก็คอยมาใส่เครื่องประดับให้น้อยจีด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เสร็จแล้วก็ขอมาถ่ายรูปกับน้องๆปสองปสามที่เต้นเพลงมนต์รักส้มตำหน่อยครับ อุ๊ย สวัสดีค่ะสุดหล่อ และคุณครูนะคะ ก็เตรียมผลไม้ผักแล้วก็ของหวาน อาหารสุดน่ากินมาไว้ให้ด้วยค่ะ น่ากินมากๆเลย น้อยจีน้ำลายไหลแล้วค่ะ น้อยจีขอเตรียมตัวขึ้นโชว์จินตคณิตก่อนนะคะ คณิตคิดเร็ว มีสมาธิด้วยค่ะ และขอแสดงความยินดีกับน้องๆอนุบาลสามด้วยนะคะ จะได้ขึ้นป หนึ่งแล้ว คุณครูอินสวยมากๆเลยค่ะ สู้ๆนะคะน้องๆ และนี่คือผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาวิทย์ค่ะ กับครูแหม่มแล้วก็ครูหญิง อุ๊ยทุกคน น้องคนนี้เต้นเก่งมากเลยค่ะ กองเชียร์สำคัญเลย เต้นไม่หยุดเลยค่ะ น่ารักมากๆ และก็มีคุณครูอินคอยเชียร์อยู่หน้าเวทีด้วยค่ะ น้องๆเต้นกันสวยและน่ารักมากๆเลยค่ะ
และเดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงของเพื่อนๆน้องๆและพี่ๆค่ะ น่าชมมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ได้เวลาเปิดงานค่ะ คุณครูอุ้มนันนิชาโพสีทองเป็นพิธีกรเปิดงานค่ะ การแสดงต่อไปคือหอยใจบั้งไฟแสน ทุกๆคน รำกันทั้งสวยและอ่อนช้อยมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นน้อยจีหรือเปล่า บุญบั้งไฟแสนหอยใจสมสองหนึ่งไป
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินยังไอปีไกล งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แงนบางองค์นาคผู้องค์คันคากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแก่น เด ใจ พังพัง
คุณครูแป๊บซี่ชมรมนาฏศิลป์ชวนทุกๆคนมาถ่ายรูปกันค่ะ น้อยจีก็ต้องมาเปลี่ยนชุดค่ะ ได้พี่กระตังมาช่วย
ขอบคุณมากนะคะ เลยนะคะ
นักเรียนป สอง ป ห้าทับสองนะครับ เตรียมตัว standby รอด้านหลังเวทีเลยนะครับ
ปัง และนี่คือพี่แชมป์สุดหล่อ น้อยจีต้องไปขึ้นเวทีเต้นเพลงยังโสดแล้วค่ะ เต้นกันสนุกสนานมากเลยค่ะ และคุณครูแป๊บซี่ก็ช่วยดูแลอย่างดีเลยค่ะ
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้ หวังไว้แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชาย พอมีเธอมามีเธอมาวนเวียน เธอยังเนียนๆยังเนียนๆกันไป ตามองกันไปมองกันมาทีไร จะทำยังไงเธอในใจสบาย วิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรักก็โส ดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด
และน้องแพรวาก็มาคอยเชียร์น้อยจีด้วยค่ะ มาถ่ายรูปกันเลยค่ะเพื่อนๆ แอคท่าที่หนึ่ง mini heart ค่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ นักเรียนชั้นป .ห้าทับสอง ขอบคุณค่ะ และนี่เพื่อนน้อยจีค่ะกอข้าวลูกพีชและพี่ข้าวหอม จบด้วยการแสดงที่สวยงามของพี่ๆป .หก ค่ะ น้อยจีขอเป็นตัวแทนน้องๆป .ห้า มาอวยพรให้พี่ๆค่ะ ขอให้สอบติดสอบได้กับโรงเรียนที่ฝันไว้นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
ตามมาเลยจ้า
ขอขอบคุณพี่เอิญและพี่กระตังที่คอยมาช่วยแต่งตัวและขอบคุณครูแป๊บซี่ค่ะ
และวันนี้ก็วันบัณฑิตน้อยค่ะ น้อยจีต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รักคุณแม่นะคะ